สนับสนุนโดยบัตร Be First Smart Rabbit Line Pay จากธนาคารกรุงเทพ รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นในคืนวันแรกของเดือนธันวาคม 1 ธันวาคม
1 ธันวาคม
ยิ้มออกไหมคะวันนี้
มีหลายคนโชคดีนะฮะแต่เราอาจจะไม่ได้เป็นผู้โชคดีเสมอไป ติดตามไทยรัฐเจาะประเด็นเด็ดทุกข่าวนะครับ
แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยคุณผู้ชมคะคืนนี้แล้วนะคะสำหรับการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก 2022 รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 คอสตาริกา
ออกเหมือนกันนะว่าแกเป็นคนยังไงอะเนาะ
ใช่ค่ะ
นะฮะก็ฝากญาติดูแลคุณป้าแกแล้วกันนะครับ
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่านี่จะเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วแต่ขอบอกแบบนี้เก็บเงินเยอะๆเตรียมเงินเยอะๆนะคะเพราะปีหน้าหลายอย่างขึ้นน้ำมันขึ้นใครเล่นหุ้นก็เก็บภาษีหุ้น
ดอกเบี้ยก็ขึ้น
ดอกเบี้ยขึ้นวันนี้รถไฟฟ้า BTS ขึ้นนะคะปีหน้าเตรียมขึ้นค่าโดยสารแล้วจะขึ้นเท่าไหร่ยังไงช่วงหน้ามาดูกันค่ะ
แผ่นดินเรืองรองแผ่นดินทองของไทยร่มเย็นสุขใจอุดมสมบูรณ์วัฒนธรรม งดงามยิ่งใหญ่ มรดกไทยสืบสานสัมพันธ์ แผ่นดินเรืองรองแผ่นดินทองของไทยร่มเย็นสุขใจอุดมสมบูรณ์พลังแห่งศรัทธาในทุกดวงใจไทยนี่คือแผ่นดินไทยนี่คือแผ่นดินทอง
ให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดี สุราเป็นเหตุให้พิการได้
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายทุกขวดเราล็อกความอร่อยความสะอาดเพราะทุกหยดบรรจุด้วยระบบ Hot Filling เพื่อป้องกันการปนเปื้อนเสริมความมั่นใจด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock ปิดล็อกเพื่อส่งมอบความอร่อยน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
ช่วยด้วย
นี่เลยเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
จากเซรั่มทั้งหมดขวดนี้แหละ ยอดขายอันดับหนึ่งทั่วโลก
L'Oreal Paris Hyaluron Serum Micro Hyaluron เล็กกว่า 50 เท่า ซึมซาบล้ำลึกริ้วรอยดูลดเลือน 60% L'Oreal Paris Hyaluron Serum ราคาใหม่พร้อมแบบซอง
ลองเลย เพราะเราคู่ควร
เมื่อความร้อนมาพร้อมรังแค แต่ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ด้วย Clear Ice Cool Menthol ที่สุดของความเย็นสดชื่น พร้อมสามพลังความสะอาดสดชื่นช่วยขจัดรังแค ให้ผมสวยมั่นใจ เคลียร์ ใหม่ Clear 48 ชั่วโมง Itch Free
เมื่อก่อนลูกมักเป็นผื่นทั้งคันทั้งแดง แต่เดี๋ยวนี้ยิ้มได้แล้ว เมื่อเธอแนะนำให้ใช้บีแพนเทนเซนซิเดิมครีมที่บรรเทาอาการคันภายใน 30 นาที ปราศจากสเตียรอยด์พร้อมด้วยมีเทคโนโลยี Lipid Lamella บีแพนเทนเซนซิเดิมครีม
ครั้งแรกของผ้าอ้อม MamyPoko ลดอุณหภูมิได้ 2 องศา ใหม่ Premium Extra Dry มีขอบเอวระบายเหงื่อลดอุณหภูมิได้ 2 องศา ไม่อับชื้น ไม่พับผิวก็สบาย MamyPoko แห้งสบายไม่ซึมใหม่ Premium Extra Dry
เคล็ดลับผิวออร่าเปล่งประกายแบบแอลลี่ซิตราสูตรใหม่ผสานสารสกัดคอลลาเจน100%ให้ผิวดูเด้งอิ่มน้ำวิตซีให้ผิวดูกระจ่างใส พร้อมกันแดด 10 เท่าเผยผิวดูใสฉ่ำว้าวเปล่งประกาย ใหม่ซิตรา
สัญญาว่าจะไม่ลืมวันเกิดแล้วนะตัวเอง แต่ถ้ากรดไหลย้อน วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำ ออกฤทธิ์แบบ two action ทั้งลดกรดในกระเพาะ และยังสร้างชั้นเจลกั้นไม่ให้กรดไหลย้อน กรดไหลย้อนต้องวันเกิด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
Fisherman's Friend เป็นตัวเปิด หามิตรภาพ และยังเป็นความเข้มสดชื่นในชีวิตคุณ Fisherman's Friend จากอังกฤษ
อยากสนุกข้างนอก แต่กลัวผิวคล้ำเสีย วาสลีน UV Extra Brightening พร้อมกลูตาโกลยกระดับผิวดู glow ใส เรียบเนียนใน 7 วัน ให้คุณออกไปสนุกอย่างมั่นใจวาสลีน
รังสรรค์ทุกช่วงเวลาของคุณ ด้วยมอคโคนาโกเครมาใหม่ ให้เต็มรสอาราบิก้าผสานชั้นเครมาที่นุ่มละมุน สัมผัสความหอมอร่อย ใหม่มอคโคนาโกเครมา
เมื่อแม่ไม่อยู่ หนัก หนักแค่ไหนก็ไหว ใหม่ Bliss Baby ทั้งสะอาดอ่อนโยนต่อผ้า ใช้สารทำความสะอาด 100%ที่มีต้นกำเนิดสกัดจากธรรมชาติ
ใจเต็มร้อยอ่อนโยนเต็มที่ Breeze Baby
เริ่มเจ็บคอ เจ็บคอ จากการอักเสบในช่องปากและลำคอ ใช้คามิโลซานเอ็มที่มีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์พร้อมน้ำมันหอมระเหย 7 ชนิด บรรเทาอาการเจ็บคออย่างมีประสิทธิภาพคามิโลซานเอ็ม
สิวปล่อยไว้จะกลายเป็นรอยดำ
ใหม่ Garnier Bright Complete Anti Acne Serum เข้มข้นสูงถึง 4%ด้วยวิตามินซีผสาน salicylic acid ช่วยลดโอกาสการเกิดสิวถึง 90%รอยดำดูจางลงใน 7 วัน Bright Complete Anti Acne Serum
การนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
ผมเลือกทางที่ใช่ ไปสู่เป้าหมายที่ออกแบบเอง ด้วย D Together Save Plus Link ประกันชีวิตควบการลงทุน รับโบนัสเพิ่มเงินออม 12%จ่ายเบี้ยประกันภัย 8 ปี ปรับเปลี่ยนเป้าหมายการเงินได้ทุกช่วงชีวิต อุ่นใจรับความคุ้มครองต่อเนื่อง หมดห่วงเพราะซื้อสัญญาเพิ่มเติมสุขภาพไว้ เมื่อถึงเป้าหมายก็เลือกรับผลประโยชน์หรือรับความคุ้มครองถึงอายุ 99 ปีได้ D Together Save Plus Link
มาวางแผนประกันชีวิตที่ธนาคารกรุงเทพด้วยกันนะคะ
สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus ดีไลท์สูตรน้ำตาล 0.1% มีโปรไบโอติกดีต่อร่างกาย
ปีหน้าดูเหมือนว่าทุกอย่างจะขึ้นขึ้นขึ้นไปหมดเลย
ค่ะ
เตรียมพร้อมเก็บเงินเอาไว้อย่าไปเที่ยว